สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนการ แก้เสื้อยืดกันนะคะเนี่ยเสื้อยืดแบบนี้นะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะ เป็นแขนจีบอย่างนี้นี่ตัวมันใหญ่มากเลยเห็นปะตัวข้างล่างนี่มันใหญ่ค่ะ นี่นะก็คืออย่างตัวที่อ้อยตัวนี้อ้อยแก้มาแล้ว แล้วเขาก็ลองแล้วอ้อยก็กัดที่ตัวอย่างที่อ้อยเคยทำให้ดูนะคือกัดปุ๊บแล้วเรามาติ๊กข้างในแล้วแก้ออกมามันจะเป็นเท่านี้นะคะหลังจากนั้นนะ หลังจากที่เรารู้เลยว่าตัวนี้มันจะแก้เท่าไหร่ก็คือตัวนี้มันจะแก้อยู่ที่อกเข้าประมาณ3นิ้วนะคะ เอวเข้าประมาณ6นิ้วแล้วสะโพกนี่เข้าครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าโครงมันเท่าไหร่จากที่เรากัดตัวเนี่ยอ้อยก็จะทำอย่างนี้ค่ะเนี่ยอย่างนี้ กัดมัน อย่างนี้นะเป็นช่วงที่แบบว่าเราเว้าเอวเขาเนี่ยมันอยู่ช่วงเนี้ยค่ะที่เรากัดจากตัวเขานะนี่เราทำเป็นตัวอย่างมาแล้วตัวนึง แต่ว่าทุกทีอ้อยก็ขีดไปเลยทีเดียวนะแต่นี่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูไงก็เลยมาทำแบบให้มันนี่ยุ่งนิดนึง นี่เพราะว่ามันไม่ได้ขีดทีเดียวไง นี่ค่ะก็จะทำให้ดูนะคะวิธีเนี่ยวิธีนี้ก็คือใช้สำหรับที่เราแก้ เนี่ยวิธีนี้ก็คืออย่างสมมุติว่าลูกค้าอยากได้เสื้อตัวไซส์นี้นะคะสมมุตินะเอาตัวอย่างมาให้เราแล้วเขาก็มีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะที่มันตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะแล้วทีนี้เขาต้องการแก้ให้ได้เท่านี้เราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะเนี่ยกัดเข็มหมุดตามตัวเลยก็ได้แล้วก็วัดเอา เนี่ยติ๊กอย่างเงี้ยเลยก็ได้หรือว่าเราจะวัดจากนี้ก็ได้ นี่วัดจากนี้ก็ได้เนี่ยอกเท่าไหร่เอวเท่าไหร่เนี่ยเราก็วัดอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วให้ได้35เอวเสร็จแล้วให้ได้30เนี่ยสะโพกเสร็จแล้วให้ได้36เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะก็วัดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากทาบตัวนะ เนี่ยเราก็วัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย ก็จะประมาณนี้เนี่ย35เนี่ย เอวก็คือ30มันอยู่เนี่ยนะ สะโพก36ก็อยู่เนี่ยค่ะ เราก็จะติ๊กประมาณเนี้ย หลังจากที่เราวัดได้แล้วเราก็กัดเข็มหมุดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดึงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ติ๊กมันติ๊กข้างในเหมือนเดิมนะ ติ๊กเนี่ยมันจะได้2เส้นทีเดียวเลยเห็นนะ เรากัดไว้3ตัวใช่ไหมข้างละ3ตัวเนี่ยเราก็ติ๊กถึง3ที่อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็ออกมันนะ เอาเข็มหมุดออกค่ะหลังจากที่เราติ๊กแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาเสื้อมาเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้ คือทำยังไงก็ได้หลังจากนี้เราก็กลับมันออกมาค่ะกลับ อย่างเสื้อตัวนี้ใช่ไหมพอเราแกะออกมาแล้วใช่ไหมคะ นี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าอกตัวนี้มันเข้า3นิ้ว เราก็เข้าเลย ข้างละนิ้วครึ่งเมื่อนิ้วครึ่งก็ฝั่ง ชิ้นละ3กระเบียดค่ะ3กระเบียดรวมกันก็จะได้นิ้วครึ่งนะฝั่งละนะนิ้วครึ่งนะ นี่ฝั่งนี้ก็นิ้วครึ่งรวมกันก็ได้3นิ้วเนี่ยตรงเอวก็เหมือนกันเอวเนี่ยต้องการให้หายไป6นิ้วไงแล้วก็เข้า นิ้วครึ่งอ่ะ นี่ก็นิ้วครึ่งคู่กัน อย่างที่บอกอ่ะพอคู่กันปุ๊บพอสองฝั่งก็จะต้องเป็น3นิ้วรวมกันก็จะได้6นิ้วสะโพกก็เหมือนกันสะโพกนี่เก็บเข้า2นิ้วก็เท่ากับว่าครึ่งนิ้วคู่ครึ่งนิ้วคู่อย่างนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จับมัน จับเอาหน้าขึ้นนะเอาหน้าเป็นเกณฑ์นะคะเนี่ยจับมันเลย อย่างนี้ เราได้อกเอวสะโพกแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูปลายแขนมัน ว่าปลายแขนตัวเนี้ยที่แก้มาแล้วน่ะมันต้องเอาประมาณเท่านี้นะ เราก็วัดไปค่ะ ปลายแขนนะ ปลายแขนอยู่ที่ประมาณ5นิ้วค่ะเนี่ย5นิ้วคู่นะก็เข้ากับ10นิ้วนะแล้วก็วัดมัน วัดเนี่ยค่ะวัดมา5นิ้วอยู่ตกอยู่ตรงไหนแล้วก็เอาติ๊กไว้ เนี่ยแล้วก็วัดไว้เนี่ยค่ะจับมาจับชนมันคู่อย่างเงี้ยนะจับมันคู่อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ขีดโค้งถึงกันเลยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันครึ่งนิ้วใช่ไหมตรงชายเนี่ยเพราะว่าเราเอาชายเข้าด้วยไง เราก็ติ๊กมันมาอย่างเงี้ยติ๊กเป็นคร่าวๆคร่าวๆน่ะผ่านนิ้วครึ่งเนี่ย ผ่านนิ้วครึ่งตรงเนี้ยค่ะ เราก็ขีดโค้งมันให้มันแบบเหมือนกับเราขีดเอวอะ ตรงเนี้ยมันน้อยใช่ไหมเพราะมันครึ่งนิ้วน้อยไงมันมีตะเข็บอะไรของตะเข็บข้างอะเราต้องตัดมันทีละชิ้นนะเพราะว่าเราจะตัดคู่นะเดี๋ยวมันหายไป นี่ตัดทีละชิ้นออกก่อนค่ะ ตัดแบมออกก่อนแล้วก็ตัดเศษผ้าตรงนี้มันทิ้งไปให้ตรงตะเข็บหนาๆเนี่ยมันหายไปก่อน หลังจากนั้นเราก็ดูอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการเอา36นะ36ก็เท่ากับว่าชิ้นละ9อ่ะ9ตกอยู่ตรงนี้นะ9 4 3 6อย่างที่บอกมันมีเท่ากับ4ชิ้นเห็นป่ะเนี่ยพอทบมาเนี่ย1 2 3 4ก็จะเท่ากับ4ชิ้น9 4 3 6นะคะเราต้องการสะโพก36นะ เนี่ยเราก็มา ตรงนี้3กระเบียดเนี่ย ตรงนี้3กระเบียดนะเราก็ขีดไป เนี่ยโค้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ตัดคู่เลย ตรงนี้ระวังอย่างที่บอกอะไรเนี่ยตัดให้เหลือ1กระเบียดค่ะ1กระเบียดเพื่อเราจะไปเย็บอ่ะเราจะได้ใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์ไปเลยตัดคู่ไปเลยค่ะ นี่1กระเบียดนะคะ จนมาถึงรักแร้นี่ แล้วก็ตัดมันทิ้งงี้ก่อนอย่าเพิ่งเลยไป แล้วเราก็ค่อยมาตัดนี่ทีละชิ้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างที่บอกตรงนี้มันเป็นผ้าหนาไงเราตัดทีละชิ้นนะคะเนี่ยเราแบมออกมาก่อนอย่าไปตัดคู่เพราะว่าเดี๋ยวมัน ไปโดนผ้าข้างล่างที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเราก็วัดมาอีกทีว่า5นิ้วอยู่ตรงนี้นะ 5 นิ้วเราก็ใช้เนี่ยติ๊กมาที่เดิม เราก็ตัดมันออกค่ะ ตัดคู่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าเราเหลือแขนเดียวไง บนล่างก็คือ2ชิ้นเฉยๆ แล้วก็โค้งมาที่ตรงรักแร้ที่เรานี่ไว้เนี่ยก็จะได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะได้ฝั่งแล้วนะอีกฝั่งก็ทำนี้ค่ะ นี่เราก็ขีดตรงไปที่ตรงรักแร้ที่ เราตัดมันไว้เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เผื่อตะเข็บ1กระเบียดนะ ตรงนี้อย่างที่บอกว่าหนาเราก็ตัดทีละชิ้นพอตรงนี้เราก็ตัดคู่ได้ เนี่ยค่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกอะตรงเนี้ยตะเข็บมันหนาไงอีตรงขอบแขนขอบอะไรตรงท้องแขนเนี่ย อ่ะเราก็ได้แล้วทีเนี้ย เนี่ยเราก็จะได้แล้วค่ะเนี่ยก็จะได้เสื้อที่มันเข้ารูปขึ้นแล้วค่ะเนี่ยก็อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ถ้ามันมองดูมันบานมากเกินไปเราก็ดูมันดีว่าเนี่ยเราก็เจียมมันทิ้งหน่อยได้มันจะได้ ไม่บานกลางมากเกินไปแล้วก็เล็มให้มันมองดูดีนี่ค่ะอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเย็บค่ะ ไปเย็บนะคะนี่อ้อยไม่ได้เย็บให้ดูนะแต่ว่าจะบอกวิธีการก็เนี่ยก็คืออย่างที่เราติ๊กไว้เนี่ยเห็นปะที่เราติ๊กเป็นเส้นช็อคเนี่ย1กระเบียดเนี่ยเราก็ไล่เดินตีนผีมาตามนี้เลยเนี่ยใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์เลยเนี่ยเข้ามาเย็บตีนผีตีนผีจนถึงชายอ่ะโดยที่จับสองฝั่งเนี่ยให้มันตรงกันนะบนล่างเนี่ยเดี๋ยวชายเนี่ยเพราะว่าชายแบบเนี้ยความจริงอ่ะที่ถูกต้องอ่ะมันต้องเลาะออกแล้วก็เย็บห่อไปอีกทีนะแต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกอ่ะพวกเนี้ยชายพวกเสื้อยืดน่ะเขาโพ้งมาแล้วก็เย็บในตัวไงเราไม่สามารถที่จะเลาะแล้วก็ไม้นี่ได้อ่ะโหถ้าเราจะทำอย่างนั้นอ่ะมันจะยุ่งยากมากเลยแล้วเราก็ต้องคิดลูกค้าแพงมากเกินไปไงแล้วก็ใช้วิธีนี้นะคะเนี่ย ใช้จับสองชิ้นเนี่ยที่เราตัดเนี่ยที่เขาเย็บไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจับมาได้เลยแต่ต้องให้ตะเข็บมันตรงกันเนี่ยตรงเนี้ยให้มันมองดูเนี้ยบเลยนะให้มันตรงกันเป๊ะเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงโครงตรงแขนเนี่ยเวลาเริ่มเย็บนะก็เริ่มเย็บจากท้องแขนมาค่ะเนี่ยจับโดยที่ตะเข็บเนี่ยพอถึงตรงตะเข็บที่แขนเนี่ยเราก็จับให้ตรงให้ใกล้เคียงอ่ะอะไรนะตรงนี้ก็ให้ตรงกันแล้วหลังจากนั้นพอมอสุดอยู่ที่ตรงนี้หลังจากที่ตรงนะคะถ้าเป็นเสื้อยืดนะเย็บสองรอบไปเลยค่ะย้อนกลับมาที่เดิม ย้อนกลับมาสองข้างทำเหมือนกันนะคะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมาเป็นตัวนี้ นี่เพราะว่าเซตนี้4ตัวค่ะพอดีมันเป็นไซส์เดียวกันแล้วก็เจ้าของเดียวกันนะอ้อยก็เลยทำให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าสำหรับใครที่อยากแก้งานเป็นนะคะ นี่หลังจากที่อ้อยไปทำแล้วนะคะอ้อยก็โค้งเงี้ยค่ะ นี่ก็ไปโค้งอย่างนี้นะ เนี่ยเย็บแล้วเห็นปะ เย็บแล้วโค้งแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือได้โค้งห้อยต่องแต่งอยู่อย่างเงี้ยสองฝั่งเนี่ยยังไม่ต้องตัดให้มันกุดนะ เนี่ยสองฝั่งเนี่ยไม่ต้องตัดให้มันกุดนะคะ ตรงเนี้ยหลังจากที่เรานี่แล้วเราตัดให้มันเหลือประมาณ1 เซนค่ะตรงท้องเนี่ยนะ ให้เหลืออย่าไปตัดกุดนะ หลังจากนั้นเราก็เย็บแบบม้วนมันเข้าไปอย่างเงี้ยเก็บให้เรียบร้อยเราก็เย็บกดมัน เย็บกดมันเป็นอย่างนี้นี่ตัวนี้ที่เย็บมาแล้วนะ เนี่ยค่ะเย็บกดมันได้อย่างเงี้ยเนี่ยเก็บกดตะเข็บอย่างเงี้ยนะเห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยกดให้เรียบร้อยค่ะตรงท้องแขนนะ เนี่ยสองฝั่งทำเหมือนกันนะคะโดยที่เราม้วนเนี่ยได้ที่เราโค้งเนี่ยให้มันเข้าไปให้เรียบร้อยอย่าไปตัดกุดๆเพราะเดี๋ยวได้มันจะลุ่ยค่ะ ส่วนตรงสองข้างทำเหมือนกันนะสำหรับแขนนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเสื้อเนี่ยตรงเนี้ย เห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยอ้อยก็เหมือนกันเนี่ยให้มันเหลือประมาณ1 เซนค่ะตัดออกมานะไม่ต้องตัดกุดนะให้เหลือประมาณ1 เซนหลังจากนั้น เราก็ จับพับมันเข้าไปค่ะจับพับเข้าไป แล้วก็สอยค่ะอันนี้ต้องสอยนะอย่าเย็บนะเพราะว่าเย็บแล้วจะไม่สวยเพราะมันอยู่ตรงชายไงเราก็ต้องทำให้มันสวยค่ะเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องเย็บนะเย็บแต่ท้องแขนนะคะตรงนี้สอยให้เรียบร้อยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตรงนี้เห็นนะ เนี่ย พอสอยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ตัวนี้อ้อยสอยมาให้แล้วนะ เนี่ยตัวนี้อ้อยสอยเลยนะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยข้างหลังข้างล่างก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยสอยแล้วเห็นนะ นี่เป็นอย่างเงี้ยนี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยเสื้อ2ตัวนี้นะ นี่ก็จะได้ละ นี่ก็จะได้ไซส์ที่เล็กลงกว่าเดิมแล้วก็สวยเนี่ย4ตัวเซตเนี้ยเพราะว่าเจ้าของเดียวกันค่ะ เฉพาะแบบนี้นะเนี่ยเวลาเขาซื้อถูกใจเสื้อเขาก็จะซื้อทีเดียวไงคนนี้ เฉพาะวันนี้อ้อยทำของคนเนี้ย9ตัวน่ะเขาทวงแล้วไงก็เลยทำให้พอทำแล้ว จับถ่ายคลิปดีกว่าเว้ยง่ายๆดีเนี่ยค่ะก็จะได้แล้วนะเนี่ยเท่ากับว่าเดี๋ยวอ้อยทำเนี่ยตัวสีดำนะหลังจากที่อ้อยนี่เสร็จแล้วนะนี่ให้ดูวิธีการแล้วนะคะคือไม่เย็บให้ดูนะคือให้รู้ว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วอะเดี๋ยวอ้อยมาขีดนี่ให้ดูอีกตัวนึงอะให้ดูแบบ เชี่ยวชาญเลยนะเป็นแบบเนี้ยค่ะตัวนี้ก็ยังใหญ่อยู่เห็นปะสีขาว นี่มากลับออกมาเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้ว ว่ามันเข้าอยู่ที่ อก3 นิ้วใช่ไหม เอว6 นิ้วชายครึ่งนิ้วแล้วก็จับมันอย่างเงี้ยค่ะจับมันเดิมนะ จับวัดให้ดูอีกทีนะ2ตัวเข้าไป3กระเบียดรวมกัน2ฝั่งก็จะฝั่งละนิ้วครึ่งนะตรงเอวนี่นิ้วครึ่งก็วัดเข้ามา ตรงชายนี่ ครึ่งนิ้วแล้วก็นี่มาแล้วก็ขีดโค้งถึงกัน ขีดแต่งมันอย่างเงี้ยหรือใครจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกอะนะเจียนมันให้พอดีก่อนอย่าเพิ่งไปตัดคู่นะเพราะว่าเดี๋ยวผ้ามันปิ้นแล้วเดี๋ยวมันไม่เท่ากันค่ะ นี่เราตัดออกก่อน ตัดไอ้ผ้าหนาๆตรงนี้ออกก่อน นี่หลังจากนั้นเราก็จับมันอีกทีนึงจับให้เท่ากัน เพราะว่าระวังมากๆเลยตรงนี้มันเป็นชายไง ถ้าเราตัดผ้านิดเดียวโอ้โหต้องมาตามเก็บงานไม่คุ้มเวลา เนี่ยค่ะได้นะอ่ะมันได้9ไหม9 4 3 6อย่างที่บอกอ่ะ9อยู่นี่นะคะแล้วก็ตัดได้เลยจ้ะ นี่ตัดคู่ไปได้เลยเพราะว่าข้างล่างเราตัดไอ้นี่ไปแล้วไง เนี่ยก็ตัดไป เหมือนเดิม ตรงนี้ ตัดมันทิ้งก่อนหลังจากนั้นอ่ะแขนนะทำทีละฝั่ง แขนทำทีละฝั่งนะ5 นิ้วใช่ปะเมื่อกี้นี้ เราก็จับมัน5 นิ้ว นี่ก็ติ๊กไปแล้วก็ขีดตรงไปที่เส้นเดิมของมันอ่ะ แล้วก็ตัดทิ้งเลย ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกอะตัดทีละชิ้นค่ะเพราะมันหนาไง เดี๋ยวตัดแล้วมันพลาดไงตัดทีละชิ้นตรงนี้ก็ตัดคู่ได้แล้วก็วกกลับมาที่ ใต้อกใต้ท้องแขนนี่ตรงนี้นี่ก็ทำเหมือนกัน5 นิ้วนะ5 นิ้ว5 นิ้ว ก็เท่ากับว่า10 นิ้วแขนตัวเนี้ย นี่ค่ะ ชึบนี่ตัดเลย เหมือนเดิมตัดทีละชิ้นก่อนตัดทีละชิ้นก่อนแล้วตรงนี้ก็ตัดคู่ได้เลย นี่ก็จะได้แล้วค่ะ4 ตัว ทำแบบง่ายๆเอาพอกินหนม ก็หลายนี่อยู่นะ9 ตัวนะเซตเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยทำเนี่ยชอบมากเลยงานเซตอย่างเงี้ยบางทีมาทำอ่ะ แบบมันทำแบบมันวัดทีเดียวไงง่ายๆเนี่ยแล้วก็ไปเย็บอย่างที่อ้อยสอนเมื่อกี้นะคะคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลยวันนี้ถ่ายให้ดูแบบรัวๆเลยเอาแบบสั้นๆเอาไว้ดูเก็บงานนะแล้วอ้อก็จะไปใส่ไว้ใน playlist ของพวกกางเกงงานแก้ต่างๆนะคะพวกเสื้อกางเกงนะก็ตามดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ